สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel นั้นจะพาทุกท่านมารู้จักกับสองเหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่าของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองครับและก็วันนี้นั้นนะครับจะมาบอกกับทุกท่านว่าเหรียญนี้นั้นนะครับสภาพเก่าๆแบบนี้ทำไม Siam Channel นั้นซื้อมากับเพื่อนๆในราคาสามร้อยบาทนั่นเองครับจุดไหนที่ทำให้มีราคาซื้อขายนั้นนะครับอยากรบกวนเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม Siam Channel นั้นนะครับโปรดกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้ท่านพลาดในการอัปเดตข่าวสารคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับเนื่องจากว่า Siam Channel นั้นนะครับมีการลงคลิปกันแทบทุกวันเลยทีเดียวนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่มวลสมาชิกนั้นกดติดตามกดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับเรามาดูกันครับเพื่อนๆครับในส่วนของสองเหรียญนี้นะครับที่ Siam Channel จะมาพูดถึงกับเพื่อนๆครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าทั้งสองเหรียญนะครับซึ่งต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นเป็นเหรียญที่ผลิตใกล้เคียงกันปีหนึ่งนั้นคือปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วก็ขยับมาก็คือ สองพันห้าร้อยห้า นั่นเองนะครับก็ถือว่านะครับยังไม่ถึงขนาดว่าห่างกันมากนักแต่สองเหรียญนี้มีการเล่นหากันอย่างกว้างขวางนะครับหลายคนไปเจอเหรียญตัวอย่างนะครับก็จะมีราคาแพงนั่นเองแต่ต้องบอกว่านะครับคำว่าเหรียญตัวอย่างนั้นแน่นอนครับความยากง่ายนั้นถ้าเป็นระดับความยากนั้นผมให้ไปที่ อาร์ สี่ อาร์ ห้า เลยนะครับเรามาดูกันครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับทำไม Siam Channel ถึงหยิบยกมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเราเลยนะครับคิดว่ายังไงก็จะประกาศรับซื้ออยู่แล้วนะครับเลยตั้งใจทำคลิปนี้คลิปเดียวนะครับได้ทั้งสองเหรียญและก็ขายได้ด้วยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรนะครับแน่นอนครับเป็นเหรียญของครุฑนะครับเรียกก่อนว่าเหรียญครุฑนั่นเองนะครับอยู่ตรงกลางนั้นเป็นพระครุฑผ่านะครับที่อยู่ตรงกลางมีคำว่ารัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดมีคำว่าหนึ่งบาทเหรียญครุฑแบบนี้แบบธรรมดาเราก็ซื้ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาบอกอีกแบบหนึ่งนะครับที่ผมตามหาและผมเจอแล้วแต่ตกลงราคากับเพื่อนๆไม่ได้นะครับเลยไม่มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะครับแต่การันตีได้ว่านะครับสิ่งที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้นั้นมีอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญนะครับครุฑนะครับที่ผมจะประกาศตามหาก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆหมุนกลับมาแบบนี้แล้วเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นั่นคือแบบธรรมดาแต่สิ่งที่ผมตามหานั้นคือตรงขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับฟังให้ดีนะครับคือตรงขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับนี่ฮะถ้าเป็นแบบนี้นั่นคือปกติคือแบบนี้นะครับประมาณว่าเป็นแบบนี้นะครับผมจะซื้อเลยทันทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะเป็นประมาณว่าแบบเหรียญนี้นะครับประมาณว่าเหรียญแบบนี้นะครับสังเกตดูนะครับ นี่ฮะถ้าตรงขึ้นไปนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับนะฮะในส่วนของเหรียญครุฑนะครับนะฮะไม่ใช่เหรียญที่ผมหมุนนะนะครับในส่วนของเหรียญครุฑถ้าหมุนแล้วตรงขึ้นที่ทางเดียวกันแบบนี้นะครับในส่วนของที่เกิดขึ้นกับเหรียญครุฑเหรียญนี้นะครับผมยินดีที่จะประกาศรับซื้อให้กับเพื่อนๆนะครับในราคาเหรียญละนะครับฟังให้ดีนะครับในราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทครับสภาพสวยๆมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเป็นสภาพประมาณนี้ หนึ่งพัน ได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆคมๆนั้นผมให้ราคาแพงกว่า หนึ่งพัน นะครับถ้าเป็นที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับอยู่ในครุฑนั่นเองแต่ถ้าเป็นกลับแบบนี้นั่นคือปกตินะครับเพื่อนๆครับอยากแนะนำนิดหนึ่งนะครับเวลาที่เราอธิบายนะครับอยากรบกวนสมาชิกทุกท่านนะครับโปรดฟังคำบรรยายด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เข้าใจผิดแล้วก็อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าหยุดคลิปนะครับหลายคนหยุดคลิปและคิดว่าเหรียญตัวเองนั้นมีราคาและส่งมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเลื่อนผ่านคลิปของ Siam Channel นั้นท่านจะเสียประโยชน์สูงสุดนะครับเนื่องจากว่าช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเราให้ด้วยความจริงใจนะครับมาดูกันครับทำไมเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆครับทำไมเหรียญนี้ Siam Channel ถึงบอกว่าเก่าขนาดนี้ผมยังซื้อถึงสามร้อยบาทเป็นรูปลักษณ์แบบไหนมาชมกันครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับ นี่คือเหรียญนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าแน่นอนครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าครับมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชมีคำว่ารัชกาลที่เก้าเหรียญรุ่นนี้มีการผลิตออกมาจำนวนมากมาย แต่เหรียญนี้เก่าๆทำไม Siam Channel ถึงซื้อ เพื่อนๆโปรดสังเกตตามที่ผมแนะนำนะครับนี่ครับผมมองว่าตรงนี้นั้นนะครับเป็นรอยทับนะฮะและทำให้ตรงนี้นั้นนะครับทับแบบนี้นะครับแล้วแล้วตัวหนังสือนั้นขาดหายไปนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมมอง นะครับถ้าเกิดว่าผมคิดว่านะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญใหม่ๆคมๆนี่อาจจะสวยมากนะครับด้านหน้าถูกไหมครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมเลยตัดสินใจซื้อนะครับนี่ฮะเป็นแบบนี้นี่คือด้านหน้านะครับนะฮะถึงจะเก่าๆแบบไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากแม่พิมพ์ใดๆนะครับเป็นเข้าใจว่าน่าจะเป็นสนิมนะฮะน่าจะไปโดนแบบน้ำยาหรือไปแช่ความชื้นมาได้เกิดขึ้นแบบนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งครับเพื่อนๆครับที่แตกต่างจากเหรียญทั่วไป นะครับแน่นอนในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นตราแผ่นดินหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยห้านั้นถ้ามงกุฎนี้ตรงกับยอยักษ์นั้นจะมีราคาแพง นะครับถ้าไม่เชื่อก็นะฮะหามาขายให้ Siam Channel ได้นะครับถ้ามงกุฎนั้นตรงกับยอยักษ์นะฮะผมการันตีขั้นต่ำให้ที่ หนึ่งหมื่น เลยนะครับถ้าไม่เชื่อว่ามันจะแพงจริงนะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญนี้ถ้าเกิดว่าดูด้านหลังก็จะดูเก่ามากเห็นไหมครับ เป็นเคอะคระนะครับเป็นสนิมแบบนี้แต่ทำไม Siam Channel ซื้อเพื่อนๆดูให้ดีนะครับนอกจากด้านหน้านั้นนะครับจะเป็นในรูปแบบที่นะครับเป็นตัวหนังสือขาดแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ครับสังเกตดูนะครับจับเหรียญให้ตรงน้ำมนต์ครับ นี่ฮะ นี่ครับจะเป็นขวางแบบนี้นะครับนี่ฮะนะครับลักษณะความพิเศษของเหรียญนั้นจะบ่งบอกถึงราคาซื้อขายได้ง่ายผมต้องบอกเพื่อนๆว่าอันไหนที่นะครับมีลักษณะที่แตกต่างนะครับแล้วก็มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะหายากและเกิดขึ้นในสิ่งที่หายากกับตราแม่พิมพ์นั้นจะทำให้เหรียญนั้นมีราคาซื้อขายทันทีโดยเฉพาะ Siam Channel นะครับช่องนี้นี่ชอบมากนะครับเรื่องเหรียญแปลกๆแบบนี้นะครับนี่ฮะแบบนี้เลยซื้อมากับเพื่อนๆนั้นในราคาสามร้อยบาทหลายคนอาจจะบอกว่ามีแค่เหรียญเดียวหรือเปล่า Siam Channel นะครับไม่ใช่ครับเพื่อนๆนะครับมีเพื่อนๆนั้นมาขายให้เราเยอะเลยนะครับนี่ฮะผมจะให้ดูนะครับมีเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ได้มีแค่เหรียญเดียวเห็นไหมครับนี่ฮะนี่เหรียญที่สองที่ซื้อมาจากกับเพื่อนๆนะครับนี่เหรียญอะไรฮะแบบนี้เป็นแบบไหนนี่ครับเหรียญที่สามเห็นไหมอันนี้เกือบตรงผมก็ซื้อนะครับนี่เหรียญที่สี่นะครับที่ผมซื้อมากับเพื่อนๆนะครับเหรียญนี้พิเศษเลยนะครับเหรียญนี้พิเศษเลยคือจะมีรอยแตกตรงนี้ด้วยเห็นไหมฮะทะลุออกมาจนถึงงองูแบบนี้และที่สำคัญผมถึงบอกว่าเหรียญราคาทำไมถึงแตกต่างกันนะฮะเห็นไหมฮะนอกจากจะมีรอยแตกที่สวยงามแบบนี้แล้วนะครับยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ได้ด้วยนะครับหลายคนบอกเหรียญสักครู่นี้ที่เก่าๆคุณซื้อมาจากไหนหรือเปล่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับขออนุญาตพี่คุณพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับที่คุณพี่ส่งมานะครับเนี่ยผมติดต่อแกไม่ได้นะครับนี่เบอร์แกนะครับโทรถามแกได้แต่ว่าเงินนะโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คุณสัมภาษณ์นี่นะครับเนี่ยผมซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนะฮะ นี่ฮะผมซื้อมาแกเขียนมาบอกด้วยในราคาสามร้อยบาทเห็นไหมครับนี่ฮะเหรียญสักครู่นี้ที่บอกว่าเก่าก็ซื้อนะครับเนี่ย นี่นะครับมีตัวอย่างให้ด้วยนะครับมีหลักฐานให้เพื่อนๆด้วยคือจริงๆแล้วผมไม่อยากจะโชว์ว่าผมซื้อมาจากใครบ้างต้องบอกว่านับพันรายแล้วนะครับจ่ายเงินเกือบล้านแล้วมั้งนะครับถ้าเดาไม่ผิดนะครับทีมงานของเราก็ซื้อกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็มั่นใจได้เลยนะครับหากของท่านนะฮะตรงสเปคที่ Siam Channel ซื้อแล้วก็ประกาศนั้นเราซื้อของท่านจริงๆแต่ที่สำคัญนะครับผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับนะครับโปรดกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะครับเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากราคาตลาดนักสะสมนั้นมีขึ้นมีลงมีดอฟมีซอฟนะฮะอย่างเช่นเหรียญสิบบาทครุฑนะครับเมื่อก่อนนั้นทะลุไปถึง สามถึงห้าร้อย บาทแต่ตอนนี้หล่นมาหลักร้อยแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องกดติดตามนะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นคลิปเก่าๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงราคาบางคลิปนั้นเมื่อก่อนประกาศรับซื้อแค่ สี่ถึงห้าร้อย บาทแต่ว่าเราพบเจอได้น้อยราคาก็พุ่งเป็นหลักพันนะครับอีกไม่นานเกินรอครับจะมีคลิปใหม่ประกาศออกมาอาจจะราคาสูงถึง ห้าพัน บาทนะครับยังไงก็กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้รอเลยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับนะครับสำหรับช่องทางติดต่อครับขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของ Siam Channel นะครับ นะครับสามารถยิง คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ มีด้วยกันสามไลน์ด้วยกันสองไลน์ด้านบนนั้นคือ ไลน์ แอดอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าส่วนด้านล่างนั้นเป็น ไลน์ ปกติหากติดต่อ ไลน์ ด้านล่างนั้นจะดีที่สุดครับท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลกับทีมงานได้ว่าอันนี้เกิดขึ้นจากอะไรยังไงนะครับเราจะมีทีมงานตอบสดนะครับในไลน์ที่สามส่วนไลน์ที่สองด้านบนนั้นนะครับต้องใครขออนุญาตนะครับเกิดของท่านไม่มีราคาหรือสิ่งที่เราไม่ได้รับซื้อนั้นนะครับใครขออนุญาตไม่ตอบกลับนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ